สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันปะจ้าเดี๋ยวขอซูมมันนี่ให้เบิ่งก่อน นี่มากินข้าวนำข่อยเขากินข้าวกับอันซุปเห็ดเฟียงไหมจ้าซุปเห็ดเฟียงก็เฮ็ดเองมั้งหั่น แล้วก็กับผักนี่นะจ้ามีผักกะหล่ำผักกะหล่ำหนึ่งผักกะหล่ำอันหยังก็ล่ะผักกะหล่ำต้มป่ะจ้า ลวกไหมจ้าลวกแล้วก็สะระแหน่ แล้วก็อิหยังกับต้นหอมป่ะจ้าในรับผักเท่านี้ละจ้าผักชีนะจ้าแล้วก็นมเท่านี้ละแล้วก็น้ำเท่านี้ละข้าวเหนียวจ้ามากินนำข่อยเดี๋ยวก็เอากล้องตั้งก่อน โอเคมองเห็นชัดพอเนาะนี่นะ มองเห็นชัดอยู่บ่จ้ามองเห็นชัดบ่ บอกข่อยแน่ โอเคเห็นชัดอยู่เนาะ มาแล้วมาแล้วยินแต่เสียงนกแก้วนกขุนทองแตนแตนแตนมากินนำกันมานี่ มาลุยเลยพี่น้องลุยว่าต้องร้องรำทำเพลง ลุยเลยลุยเลยพุ่นน่ะอู้ข้าวกันหนึ่งสุกใหม่ๆพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สุดยอดเลย ข้าวแม่งามคือเจ้าของอุบาทอุปโลกป้าพวกเจ้าว่าคือข่อยบ่มันงามอีหลีเบิ่ง คนก็งามคนกินก็งามบ่ คนซื้อก็งามคนเฮ็ดก็งามรวมแล้วก็ข่อยนี่ละจ้า เห็นบ่ คุยบัดนี้คุย เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน คอแห้งคอแห้ง แซ่บ น้ำมันแซ่บ แซ่บ แซ่บ จี้ มันที่ทั่วเงิน มาเด้อ มาใส่หนีซะดีๆบอกเจ้า ยืมขอเงินยืมขอเงินยืมเงินขอไปโดนเรามาเฮีย ว่าแพงดอกดอกร้อยละ20อันน้องมาลัยเยอรมันมาได้จ้ะน้องมาลัยเยอรมันอยู่เยอรมันนี้จ้ะ แฟนคลับอยู่เยอรมันนี่หลายหลายอยู่ทั้งอันอเมริกากันหลายหลาย ขอบคุณแฟนคลับทั้งอเมริกาทั้งเยอรมันทั้ง ฟินแลนด์ทั้ง ออสเตรีย ทั้งอังกฤษทั้งพุ่นละทั้ง UK พุ่นละจ้ะนั่นละทั้ง UK ทั้งยุโรปสุกุสุคนทั้งเอเชียกับ ทั้งเอเชียกับอีหยังก็ล่ะ ญี่ปุ่นมาจ้ะญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ฮ่องกง เกาหลีมาได้จ้ะมาสุขุสุคนทั้งไหนก็ได้ทั้งประเทศไทยเฮาทั้งสุขุสุคนนะแฟนคลับสุขุสุคนนี่มากินข้าวนำกัน ตามดีดีลูกชาย เสียพอแล้ว เพราะงั้นบ่ค่อยจามแล้วบัดนี้ลูกชายจามแทน ลวกผักข่อยสีงามๆมา เพราะอย่างหัว บอก ลวกผักลวกแล้วมันเอามาใส่น้ำเย็นด้วยจ้ะที่มันร้อนๆน่ะเทน้ำร้อนออกเอาน้ำเย็นใส่จักหน่อย น้ำเย็นใส่ล้าง มันยังสิใสงาม มีคนบอกข่อยมาข่อยได้จำมาแต่ไหนแต่ไรข่อยมาเฮ็ดโอ้งามพี่น้องงามอีหลีมันใส มันบ่แหล่ มันบ่แหล่คือข่อยไง น้องซิมิมาได้จ้ะน้องซิมิน้องซิมิคนเดิมเหรอจ้ะหิมะมาอีหลาคนงามไม่กินข้าวในอีเมียลูกหลานมา ใช่ แล้วก็ น้องหนูจิ๋ว น้องหนูจิ๋วเจริญวิ เจริญวิกันบ่จ้ะเจริญวิกันมาจ้ะเนาะหิมะหิมะ กินข้าว กับซุปเห็ดเฟียง แล้วก็ น้องกุ้งร้อยเอ็ด น้องกุ้งร้อยเอ็ดหิมะจ้ะเนาะกินข้าวมันกัน มีอย่างกับมาโฮมกันเนาะจ้ะเนาะสุขุทุกคนกินไปบอกกันไปกินหลายๆคนมันแสบหนักกันอุ้ยวันวันมา มวนแล้วก็ คุณพี่ อัชราเดชอุดมหิมะจ้ะหิมะคุณพี่อัชราเดชอุดมหิมะกินข้าวน้ำอีหลาคำแพงน้องแก้วหิมะมาเห็นปะ มึงดิ้นในปากนับนับนับเห็ดเฟี้ยงน่ะ คือดอก น้องพีซน้องพลีสน้องพลีสมาน้องพลีสมาจ้ามากินข้าวกัน นี่ก็ น้องเกศลาป่ะจ้ะน้องเกศลากันเขาอ่านเป็นกายาบาเขาเด้อตัว GAI มาจ้ะ GAI SAIR เกศลานะจ๊ะเนาะ มากินข้าวกันจ้ะ ก็น้องลุงทิพา ลุงทิพา ศรีหะวงศ์จ้ะนามสกุลมวลเนาะ มากินข้าวกัน แซ่บ ทั้งจำทั้งข้างลูกไส้ก็ได้จะเป็นพ่อซ้ำได บอกว่ามันนั่งน้ำกันมะ ก็ประมาณอาย ครอบครัวตัวอายไม่จะข่อยหนาด้านคนเดียวทำไม่ได้เดี๋ยวจะเธอ หนาด้านหนามึน หนาด้านหนามึนมันจะเกิดแล้วพี่น้อง มันไม่ได้ส่วนรวดไปตีผู้ใดวะ ในด้านน่ะมึนก็ยังเฮียนเจ้าของดอกพี่น้อง มันออกจากเฮียนไปนี่ เหงาไก่เหงานี่พี่น้อง มันบ่มีเฮียนเจ้าของเฮ็ดจังได๋เฮ็ดโลดมันบ่ สิหน้าด้านหน้ามึนสิขี้ดื้อขี้มึนก็แล้วแต่เธอแต่ว่าคันออกไปข้างนอกนี่เหงาปานว่าไก่เหงาพี่น้องแล้วแต่เธอคือว่าล่ะ มันก็ น้องทิพย์น้องทิพย์ น้องทิพย์มาได้จ้ะแล้วก็อันน้องอย่างนี้น้องพู น้องภูซานะคะฉันแม่นบ่ภูซาบ่จ้ะภูซานะคะว่าซั่นเป็นภาษาอังกฤษเนาะจ้ะเนาะ เจ้าของชื่อเพิ่นก็สิรู้จักอยู่เนาะน้องภูซาน้องภูซานะคะมากินข้าวนำกันเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ น้องชวีวัน น้องชวีวันมาด้วยจ้ะมากินข้าว ไอ้กับข้าวยำไหนคืออร่อยเลย ลองไปเห็ดเบิ่งเด้อ ซุป ซุปเห็ดเฟียงนะ มันแซ่บ มันเตะปากพวกเจ้าเลยตุ๊บตับตุ๊บตับไม่บอกให้ แล้วมันบ่เจ็บเลยพี่น้องมันแซ่บมันมันนัวมันบอกว่าจืดพี่น้องจืดเลย น้องสวีวันมันอ่านชื่อถึงบ่น้องสวีวันนี่ CHAWEEWAN เนาะน้องสวีวันนะจ๊ะเนาะเนาะคันก็อ่านถือข้อยก็เก่งแล้วว่าอ่ะ ลองเบิ่งซั่นแล้ว แซ่บแท้ นี่กินอยู่ แล้วก่อน เจ๊สมสมัยมาได้จ้ะเจ๊สมสมัยคุณนะ มาได้จ้ะเด้อเจ๊ เจ๊สมสมัยว่าบ่เอิ้นเจ๊กินข้าวเลยเนาะซั่น มาเจ๊มากินข้าวนำกัน กินไปขี้มูกไหลไปนำเผ็ด แซ่บ มันเป็นอันนั้นไหมจ้ะ ซุปอิหยังก่อนล่ะ ซุปเห็ดเฟียงไหมจ้ะ นึกว่าก็สิออกจากปาก แล้วก็ คุณธนัชพรมันก็จากคุณธนัชพรเนาะ พิลาจันทร์ไหมจ้ะพิลาจันทร์ธนัชพรพิลาจันทร์ มากินของกัน แล้วก็ น้องอย่างน้อยบาทเนี่ย อ่านถึงปะเนาะ น้องสุวรรณา เดี๋ยวก่อนเราสะกดก่อนเป็นภาษาอังกฤษ คาริตา น้องสุวรรณา คาริตาทีว่าซั่น <laughs> อ่านถือปะเนาะมันนี่แม่นบ่ S U W S U W A N N A สุวรรณาน่ะเนาะ เห็นบ่ แล้วก็น้องสแตมน้องสแตมมาได้จ้ะน้องสแตมมากินข้าวนำกันสุขุสุคนนะจ๊ะแฟนคลับสุขุสุคนเลยมากินข้าวนำกัน มันแซ่บแล้วก็ น้องสุนิสาเห็นไหมน้องสุนิสาเห็นไหม รำคาญด้วยกันเนาะ มุกร้ายมันจาม มันเป็นอย่างพุ่งแพ้ของมัน หลายอาจจะเธอ จามที่จริง น้องสุนิสา น้องสุนิสา W ท่าน W มา ยายยายท่าน ยาย ยายปล่อยเงินกู้จิท่าน น้ามาสิให้ยืมนะท่านนะสิไปสั่งคอนโด ให้แมวอยู่ท่าน เอาเท่าไหร่ละอีหล่ะแพง บอกยายมา บ่แพงหรอกจ้ะหรอก120ไปแล้ว เมื่อไหร่พี่น้อง ยังมีอีกหลายอยู่จ้ะตอบคอมเมนต์มาท่านได้หมด ค่อยเป็นค่อยไปนะจ๊ะเนาะ ฮักสุขุสุขคนตอบคอมเมนต์มาท่านได้หมดก็ฮักฮัก พยายามตอบ หลายโพด แซ่บ จ้ะ แซ่บ ผัก งามมันเหลี่ยม อัน น้ำเนี่ยแซ่บแซ่บ นี่คือแซ่บแท้น้ำเนี่ย แฟนคลับถามว่า น้ำนี่ คนออสเตรเลียกินน้ำน้ำก๊อกบ่ยายมันบ่สกปรกบ่มันบ่ มีกลิ่นแห้งบ่มันบ่จะนั่นบ่อันนี้บ่ซั่น บ่จ้ะ บ่สกปรก คนออสเตรเลียนี่เพิ่นสิกินน้ำก๊อก คนทางยุโรปคือกันเป็นบางประเทศทางยุโรปอ่ะเพิ่นก็กินน้ำก๊อก ผักลวกเลยกรอบบ่ ขนาดมันกรอบเทคือข่อยว่า ลวกแล้วไปใส่น้ำเย็น น้ำเย็นเทออกเลย เห็นบ่ใส่ปิ้ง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 เลยเห็นบ่ กรอบเทียบไปดิ เขาจะปัจนาเขา แซ่บแท้ ละ ที่บอกอย่างนี้เขาขอลืม มันรู้เรื่องน้ำ น้ำเขากรองนั่นแหละจ้ะ ขณะน้ำในห้องน้ำเนาะที่เป็นก๊อกน้ำในห้องน้ำก็เปิดกินได้ก๊อกน้ำที่เขาไว้ล้างหน้าไว้แปรงฟันน่ะเปิดกินได้พี่น้องที่ออสเตรเลีย ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียเพิ่นสิฮู้ น้ำนี่ ใสสะอาดเพิ่นกรองมาแล้วเรียบร้อย ทั้งเทียมแต่ถึงไม่เหม็นคลอรีนเลยจ้ะมันถึงไม่เหม็นคลอรีนถ้ามันเหม็นคลอรีน เขาก็โทรไปแจ้งเพิ่น เขาก็โทรไปแจ้งเพิ่น แต่เพิ่นก็สิแนะนำเฮาไว้จังซั่นจังซี่จังซี่จังซี่นะ บ่อันตรายแต่ว่าบ้านเฮากินน้ำก๊อกบ่ได้เนาะบ้านเฮามันบ่ได้กรองไง น้ำก๊อกบ้านเฮามันบ่ค่อยสะอาดไงเนาะ เอาไว้เฮ็ดกับข้าวน้ำก๊อกบ้านเฮาไว้เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดหุงต้มจ้ะนะ แซ่บแซ่บ เผ็ด มึงสีมันน่ะ บ่เผ็ดเลยเลย ครั้งแรก ข่อยตำอันนี้เนาะ สีมันน่ะ ข่อยก็บ่ฮู้ว่า มันสิคล้ายๆตำบักแตงเนาะซุป เห็ดเฟียงมันใส่พริกหลายบ่ได้มันเผ็ดมันต้องใส่พริกจักหน่วยหนึ่งหรือสองหน่วยตำแตงคือกันใส่พริกหลายมันเผ็ดบ่มันบ่คือตำบักหุ่งเด้ มันเผ็ดปี๊ดได้พี่น้องอันนี้คือกัน คันเราใส่พริกหลายเผ็ดปี๊ดเลยมันก็เอาพริกออกตรงไหนพุ่นน่ะบ่ มันก็เป็นตำบักหุ่งเผ็ดแซ่บบ่เผ็ดแซ่บอมลอมอันนี้มันเผ็ดปี๊ดแต่ว่ามันหนังแซ่บมันนัวบ่ก็เฮ็ดนัวไงข่อยบ่เฮ็ดเค็ม ข่อยเฮ็ดเค็มนี่บ่แซ่บ นี่เฮ็ดข่อยมีสูตรให้เบิ่งอยู่ เข้าไปเบิ่งเลยจ้ะ ผัก ข่อยจะเว้าหยังอีกบ่ข่อยก็ลืม เคี่ยวพริกก่อนเนาะ เผ็ดแห้ง เริ่มร้อนแล้ว อากาศเย็นๆไม่กินอยู่ลงโอ้ยร้อน พริกก้นสั้นไหมจ๊ะ พริกขี้หนูก้นสั้นไหม พริกขี้หนูก้นสั้นน่ะมันเผ็ด อยากกินเทอมไหม
Why?
เป็นไง
You got one left.
เป็นไงงานมา
Oh, well, you have it.
รูปแบบ
No, you can have it. I was thinking about going down to the high street and getting one anyway. Will you? Yeah. Alright. Well, I'll have this one.
พ่อลูก กินอย่างกันน้อง
Yeah, you have to do something. Do you want down there? We can pack a sausage roll, mate. Okay. Do some.
ไปซื้อพาย อยากกินพาย สดอะไรไปทำคุยว่าขึ้นเนี่ย สิ่งครับเรื่องนี้
It's not raining at the moment.
ถามว่ามันมีฝนตกบ่ฝนบ่ตกแล้วฝนมันหยุดแล้วมันคุยบ่ขึ้นพี่น้องมันลื่นมื่นตุลุยตุลุยอยู่งืดไหลโอ๊ย สดอันเนาะพี่น้องเนาะ